สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ห้องครัวของ foodtravel.tv ค่ะวันนี้เราจะมาทำน้ำจิ้มสุกี้กันนะคะไปดูส่วนผสมกันก่อนค่ะว่าต้องเตรียมอะไรบ้าง สำหรับส่วนผสมนะคะจะมีน้ำเปล่าค่ะซอสพริกรากผักชีกระเทียม พริกขี้หนูนะคะแต่ว่าเป็นพริกขี้หนูเม็ดใหญ่ค่ะ น้ำตาลทรายน้ำปลา น้ำมันงาน้ำมันหอยเกลือน้ำมะนาวและงาขาวคั่วค่ะ สำหรับเริ่มแรกนะคะคุณผู้ชมจะต้องเตรียมโถปั่นแบบนี้นะคะจากนั้นเราก็จะนำรากผักชีค่ะ ใส่ลงไป ตามด้วยพริกนะคะ กระเทียม น้ำเปล่าค่ะ และ ซอสพริกนะคะ จากนั้นก็แค่ปั่นเท่านั้นค่ะเราจะปั่นหยาบนะคะไม่ต้องถึงกับละเอียดมากนะคะ ตอนนี้นะคะส่วนผสมก็ปั่นเรียบร้อยดีแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำในขั้นตอนของการต้มแล้วก็ปรุงเครื่องกันค่ะ หลังจากที่คุณผู้ชมนะคะปั่นส่วนผสมแบบนี้เรียบร้อยแล้วเราก็จะต้องนำมาตั้งไฟนะคะ เทส่วนผสมลงไปในหม้อนะคะ จากนั้นนะคะก็ทิ้งไว้ให้เดือดสักเล็กน้อยนะคะก่อนที่จะมาปรุงเครื่องกันค่ะ ตอนนี้นะคะน้ำจิ้มของเราก็เริ่มเดือดแล้วนะคะเราจะมาปรุงรสกันนะคะด้วยน้ำตาลทรายค่ะ เกลือนะคะ น้ำปลาค่ะ น้ำมันหอยค่ะ จากนั้นก็คือน้ำมันงานะคะ ระหว่างนี้นะคะเราก็รอให้เดือดอีกสักครั้งหนึ่งนะคะจากนั้นปิดไฟแล้วเดี๋ยวเราจะมาปรุงน้ำมะนาวแล้วก็เติมงาขาวกันค่ะ ตอนนี้นะคะ น้ำจิ้มของเราก็เดือดแล้วคุณผู้ชมนะคะก็จะต้องปิดไฟก่อนนะคะ ใส่งาขาวที่เราคั่วไว้แล้วลงไปค่ะ และตามด้วยน้ำมะนาวนะคะ ทีนี้ก็คนทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าง่ายมากๆเลยสำหรับน้ำจิ้มสุกี้นะคะ คุณผู้ชมจะทำเตรียมไว้เข้าตู้เย็นเก็บได้ประมาณ 1 สัปดาห์นะคะ ไม่ว่าจะมาทำเป็นสุกี้น้ำสุกี้แห้งนะคะ ก็รับประทานได้ง่ายเลยค่ะ แค่เตรียมน้ำจิ้มไว้ก่อนเท่านั้นเองนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดใส่ถ้วยกันเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับน้ำจิ้มสุกี้เราก็ต้องมาตักใส่ถ้วยกันเลย ก่อนเสิร์ฟนะคะ เราก็จะใส่พริกขี้หนูที่เราซอยไว้แล้วนะคะโรยหน้าไปแล้วก็ตามด้วยกระเทียมสับค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูน้ำจิ้มสุกี้นะคะ ลองทำดูค่ะ แล้วก็ถ้าคุณผู้ชมนะคะ สนใจเมนูอื่นๆนะคะ ก็ไปดูได้ที่ foodtravel.tv วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ